สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องปวดหลัง Gaming ในวันนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีจับโปเกมอน shiny กัน ซึ่งวิธีนี้นะก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมจับโปเกมอนได้อย่าง โอ้โหโยนซะไกลเลย นี่นะฮะ Bidoof shiny นะครับ แล้วก็ Eevee ร่าง shiny นะครับ อีกตัวหนึ่งผมแถมให้ด้วยนะครับ คือ Geodude shiny นะครับ ที่อันนี้ไม่ได้ใช้วิธีนี้แต่ว่าบังเอิญเจอครับ ก็แปลว่านะครับวิธีนี้นะมันใช้ทำซ้ำได้พอสมควรนะครับ ตัวผมก็ลองมาแล้วนะฮะรู้สึกว่าใช้ง่ายดีนะครับเลยอยากจะมาสอนทุกคนกัน สิ่งแรกนะครับก็คือเรื่องของการเตรียมตัวนะครับ การที่เราจะใช้วิธีนี้เนี่ยเราต้องชนะบอสตัวแรกของเกมก่อนที่ชื่อว่า Kleavor นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราชนะบอสของเกมได้แล้วเนี่ยถ้าเราไปคุยกับพี่ยามนี่นะครับเขาก็จะบอกว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า mass outbreak อยู่ข้างนอกนะ ให้ดูแลตัวเองด้วย ทีนี้เนี่ยพอเราไปดูในแผนที่นะครับ เราก็อาจจะเห็นโปเกมอนอยู่บนแผนที่นี่นะครับ mass outbreak เนี่ยแปลว่าการแบบที่มันจะมีโปเกมอนออกมาเยอะเป็นพิเศษในพื้นที่นั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าเราไปที่พื้นที่นั้นๆเนี่ยโอกาสในการเจอโปเกมอน shiny เนี่ยก็จะมีเยอะขึ้นมากนะฮะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำก่อนนะครับ ก็คือไปตรงเมนูนะ แล้วก็ไป setting นะฮะ Auto Save เนี่ยกด disable ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปตรงกด save ก่อนครับ สาเหตุที่เราทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราอยากจะให้เกมมัน gen ให้นะครับว่าโปเกมอน shiny เนี่ยจะออกมาตอนไหนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ทุกคนดูอีกทีนะครับ จะได้เห็นภาพ เพราะฉะนั้นถ้าคุยเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปกันเลยครับ ตอนนี้เขาบอกว่ามีเมจิคาร์ฟอยู่นะครับ ก็ไปกันที่ Fieldland Camp เหมือนก็ได้ครับ เกมมันจะ random ให้นะครับว่าโปเกมอนที่ออกมาเป็นใน Mass Outbreak เนี่ยมันมีตัวไหนบ้าง ทีนี้มาถึงแผนที่นะครับ เราจะเห็นว่าโปเกมอนเราเนี่ยมัน Mass Outbreak ตรงไหน เราก็กดตรงนี้นะฮะ กดปักหมุดไปเลยครับ เราจะได้เห็นในแผนที่ได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็เซฟไปอีกรอบก็ได้ครับ อันนี้เป็นครั้งที่2นะครับ ปักหมุดโปเกมอนแล้วค่อยเซฟก็ได้ฮะ แล้วก็หันไปดูทาง map นะครับว่าโปเกมอนมาอยู่ตรงไหน แล้วเราก็วิ่งไปหาเลยครับ ระหว่างที่ผมกำลังเดินทางไปเนี่ย ผมขออธิบายตัวเลขเบื้องต้นก่อนละกัน คือในเกมนี้เนี่ย มันจะมีโอกาสเพิ่มในการจับ shiny ได้อยู่หลายรูปแบบนะครับ baseline สุดเลยนะครับ พื้นฐานสุดเลยก็คือโอกาสในการจับ shiny เนี่ยอยู่ที่ 1 ใน 4,096 นะครับ แต่ว่านะครับถ้าเราเก็บ Research Level Pokédex นะครับได้ครบ Level 10 เนี่ยของแต่ละตัวนะ โอกาสเนี่ยก็จะลดมาเหลือแค่ 1 ใน 2,048 นะครับ ก็คือลดมาเกือบครึ่งเลยนะฮะ แต่ว่านะครับถ้าเราใช้วิธีที่เรียกว่า Mass Outbreak นะครับ มันจะเหลืออยู่แค่ 1 ใน 158 เท่านั้นเองครับ คือน้อยมากๆนะครับ อันนี้ผมสามารถ surf ได้แล้วนะ ผมก็เลยทำได้นะครับ ถ้าทุกคน surf ไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องเลือกโปเกมอนที่มันไม่ต้องใช้การ surf นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งตารางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจไว้ว่า เวลาที่เรามี Mass Outbreak แล้ว Research Level ประมาณ 10 เนี่ย ก็จะได้โอกาสอยู่ประมาณ 1 ใน 152 นะครับ ไม่ต้อง Level 10 ก็ 1 ใน 158 เนี่ย ก็ถือว่าเยอะนะครับ นั่นก็เพราะว่าโปเกมอนใน Mass Outbreak นะครับ มันออกมาประมาณ 8 ถึง 10 ตัวนะครับ แปลว่าทำอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมา 10 รอบเนี่ย ก็มีโอกาสเจอโปเกมอน Shiny 1 ครั้งแล้วนะฮะ ทีนี้พอเรามาอยู่หน้า Mass Outbreak เราทำยังไงครับ วิธีง่ายๆก็คือไล่ให้โปเกมอนพวกนี้มัน despawn นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยการจับการสู้อะไรก็แล้วแต่ ผมโชคดีที่ Magikarp เนี่ยมันไม่ค่อยวิ่งหนีแล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรนะครับ มันยืนอยู่เฉยๆ ก็จับไปเลยก็ได้ครับ เวลามันมี Mass Outbreak เนี่ยโปเกมอนมันจะออกมาเป็นเซตละ 4 ตัวอยู่เสมอนะครับ ถ้าเราจับไปหรือเราไล่มันไปเนี่ย มันก็จะออกมาเพิ่มให้เป็น 4 ตัวเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเราเห็นว่ามันมีตัวหนึ่งเป็นอัลฟาด้วย ตัวอัลฟาเนี่ยมันจะดุหน่อยเดี๋ยวเราก็ต้องสู้ทำลายมันทิ้งนะฮะ อันนี้ผมพากไปโยนบอลไปก็เลยงงๆนิดนึงนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมจับโปเกมอนที่ Mass Outbreak เนี่ยไปเยอะมากนะครับ ตอนนี้มันเหลือแค่ Magikarp แค่ตัวเดียวเลยนะครับ ก็เราก็จับไปก็ได้ครับ หรือว่าจะไล่มันทิ้งก็ได้ครับ หรือว่าจะสู้ให้มันตายก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้มัน despawn นะครับ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเขียนว่าโปเกมอนที่ถูก report เนี่ยมันหมดไปแล้วนะ เราไม่เจอ shiny นะครับ ก็แปลว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือกดออกมาทางด้านเมนูนะครับ แล้วก็กดปิดเกมไปเลยนะฮะไม่ต้องเซฟนะครับ ขอย้ำว่าไม่ต้องเซฟ ทีนี้เนี่ยเราก็กดเข้าเกมมาใหม่อีกรอบครับ มันก็จะมาอยู่ที่จุดเซฟแรกที่เราเซฟไปตอนหน้า base camp เรานะครับ ทีนี้เนี่ยเราอยู่หน้า base camp เราใหม่อีกรอบนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการคุยกับ professor นะครับ แล้วบอกว่าพาฉันกลับไปที่หมู่บ้านหน่อย และพอเราอยู่ที่หมู่บ้านนะครับ ให้เราคุยกับลุงยามใหม่อีกรอบนะครับ ลุงยามก็จะบอกว่ามันยังมี mass outbreak อยู่นะ ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่นะครับว่ามันมี Magikarp อยู่ เราก็กลับไปใหม่อีกรอบ สาเหตุที่เราวิ่งจากพื้นที่จับโปเกมอนกลับมาที่เมือง แล้วกลับไปพื้นที่จับโปเกมอนใหม่เนี่ย เพราะว่าเราต้องการให้เกมเนี่ยมัน gen โปเกมอนชุดใหม่มาให้เรานะครับ ถ้าเราวิ่งกลับไปเรื่อยๆ restart เรื่อยๆ โดยไม่วิ่งไปวิ่งกลับเมืองเนี่ย เกมมันจะใช้โปเกมอนอยู่เซตเดิมนะครับ ต่อให้เราลองใหม่กี่รอบเนี่ยเราก็จะได้โปเกมอนอยู่เซตเดิม ทีนี้พอเรากลับมาแล้วนะ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือเซฟเกมครับ ให้เซฟที่หน้า professor ตรงนี้จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เนื่องจากว่าเราปักหมุดโปเกมอนไปแล้วนะ เราก็วิ่งไปเลยฮะ โอกาสในการจับ shiny เนี่ยมันอยู่ที่ 1 ใน 152ถึง158 นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีresearch level เยอะแค่ไหนของโปเกมอนตัวนั้นๆนะ อย่างไรก็ตามนะครับ การที่มี mass outbreak 1 ครั้งเนี่ย ก็จะมีโปเกมอนออกมา 8 ถึง 10 ตัวนะฮะ หรือว่าบางทีก็ได้ 12 ตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับชนิดโปเกมอน แปลว่านะครับ ถ้าเราลองวิธีนี้นะครับ 8 ครั้ง 10 ครั้ง 15 ครั้งเนี่ย โอกาสในการเจอ shiny เนี่ย ก็มีแล้วนะฮะ เพราะว่า 15 ครั้งใช่ไหมครับ คูณ 10 ก็เท่ากับ 150 นะฮะ ทีนี้เราก็มาลองใหม่ครับ มี Mass Outbreak อีกแล้ว ก็จับจับไปครับ มันไม่ได้เป็นโปเกมอนทุกตัวนะครับ ที่จับง่ายเหมือน Magikarp เนี่ย เราก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ ว่าเราต้องการใช้โปเกมอนตัวไหนกันแน่นะครับ เพราะว่าโปเกมอนหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันจับยากเหมือนกันนะ อันนี้ผมแค่จงใจเลือกโปเกมอนที่ง่าย ๆ เพื่อทำการสาธิตนะฮะ อ้าวทุกคนครับ เจอโปเกมอน shiny แล้วครับ สิ่งที่เราทำก็คือกด save ครับ save ก่อนเจอ shiny ทุกครั้งนะครับ ได้แล้วหนึ่งตัว อันนี้น่าจะเป็นการฟลุกมากกว่านะครับ เพราะว่ารอแค่ 2 ทีก็เจอแล้ว ก็ผมจับ shiny ได้แล้วนะ แล้วทีนี้เนี่ยก็จับโปเกมอนหมดแล้วเขาก็จะบอกว่าโปเกมอนตรงนี้หายไปอีกแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เนื่องจากว่าเราจับ shiny ได้แล้ว เราก็บรรลุเป้าหมายแล้ว เรากลับไปที่ Field Land Camp เรานะครับ แคมป์เบื้องต้นเรา ทีนี้เนี่ยก็เมื่อกี้เราจับโปเกมอนได้เราก็ save ไปก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ตั้งแต่ผมอัดมาเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะฮะ เมื่อกี้เจอ Magikarp แล้ว แต่ว่าบางทีผมก็ใช้เวลาเป็น10 นาทีชั่วโมงหนึ่งอยู่เหมือนกัน ตอนนี้นะผมคุยกับลุงยามใหม่กี่รอบนะครับ มันก็เหมือนกับว่า Mass Outbreak มันจะไม่มาแล้วนะครับ คือทุกครั้งที่เราไปกลับระหว่างเมืองกับพื้นที่ในการจับโปเกมอนเนี่ย มันก็จะมีโอกาสในการ gen Mass Outbreak มาให้เราเรื่อยๆนะ แต่ว่าถ้าเราจับโปเกมอนหมดแล้วเหมือนตอนที่ผมทำกับ Magikarp นะครับ มันก็จะบอกว่าโปเกมอนใน Mass Outbreak เนี่ยหายไปหมดแล้ว ต่อให้เรากลับเมืองแล้วออกมาใหม่เนี่ยโปเกมอนเซตเดิมมันก็จะไม่มาแล้วนะครับ แปลว่าเราก็ต้องไปนั่งคาดหวังว่ามันจะมีโปเกมอนตัวอื่นมา gen ให้เราใหม่อีกรอบหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ผมคุยกับลุงยาใหม่อีกรอบแล้วนะ เขาบอกว่ามีโปเกมอนชื่อบีบาเรลอยู่นะครับ คือเนื่องจากว่าผมมีโปเกมอนบีดูบแล้วอ่ะ ผมก็อ่ะไปก็ไป เพื่อการศึกษานะครับ เพื่อเป็นการให้ความรู้กับทุกคนนะครับ จะยอมจับ shiny ซ้ำ2ตัว เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เรารู้ว่ามันมี Mass Outbreak Bidoof อยู่นะฮะ Bibarel อยู่นะ เราก็ไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ปักหมุดนะฮะ ทีนี้เราปักหมุดเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเหมือนเดิมครับ save ฮะ save หลังจากที่เราปักหมุดเสร็จแล้ว เวลาเรา restart มาเราจะได้ไม่ต้องมานั่งปักหมุดใหม่ แล้วก็ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับ Grand Tree Arena นะฮะ โอเคครับ ผมขอจับเวลาใหม่อีกรอบนะครับ ว่าผมจะได้ Bibarel เป็น shiny เมื่อไหร่นะ หมุนไปเรื่อยๆครับ เพื่อดูว่าหมุดอยู่ไหน ทีนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ต่อหน้า Bibarel แล้วนะฮะ ไอโปเกมอนพวกนี้มันเป็นโปเกมอนที่แบบไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะครับ เราก็โยนโยนไปเลยก็ได้นะฮะเนี่ยเราบอกว่าเจอ Mass Outbreak แล้ว ทุกครั้งที่เราจับได้เนี่ย มันก็จะ gen โปเกมอนใหม่ออกมาให้เรื่อยๆนะครับ เซตหนึ่งอ่ะมันมีประมาณแบบ10 8ถึง10 ตัวเนาะที่ผมเคยพูดไว้อ่ะ เวลาเราจับได้เนี่ยมันก็จะ gen มาใหม่เรื่อยๆ อ่ะโยนโยนเข้าไป ใครจับไม่เก่งก็เลือกโปเกมอนที่มันแบบไม่ค่อยต่อสู้กับเรากลับมาก็ดีนะฮะ เนี่ยโมโหแล้วโมโหแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมจัดการโปเกมอนไปหมดแล้วนะครับ ผมไม่เจอ shiny นะครับ สิ่งที่ทำก็เหมือนเดิมนะครับ กดปิดเกมนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ขึ้นมาอีกรอบ คือ Bidoof ร่าง2เนี่ยมันก็จะ จับยากหน่อยนะ เพราะว่ามันสู้นะฮะ รอบนึงเนี่ยผมใช้เวลาจับประมาณ 3-4 นาทีนะครับกว่าจะเคลียร์หมด จริงๆ ถ้ามันเป็นโปเกมอนที่มันไม่สู้แล้วมันอยู่ในพื้นที่ที่ผมสามารถหลบได้เนี่ย ผมจะใช้เวลาในการจับน้อยกว่านี้ คุยกับลุงยามใหม่ก็บอกว่ามี Mass Outbreak ใหม่นะครับ สังเกตนะครับบางทีมันก็ขึ้นที่ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็มี Magikarp เหมือนกัน ก็กลับไปเหมือนเดิมครับ เช่นขอย้ำนะครับว่าวิ่งไปวิ่งกลับเนี่ยเป็นการทำให้เกมมัน gen โปเกมอนใหม่ ถ้าเรา save ต่อหน้าลุงยามแล้วเราไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะ gen โปเกมอนชุดเดิมมาให้เรานะ เราต้องกลับไปหา professor ไปหาลุงยามแล้วกลับมาหา professor ใหม่นะครับ มันถึงจะเป็นโปเกมอนเซตใหม่ให้เรา โอเคครับทุกคนผมมีวิธีใหม่ละ ผมรอบนี้ อยู่ที่แม่น้ำ แล้วคอย snipe ฮะ มันจะได้ไม่เห็นผมแล้วมันจะได้ไม่โมโห อ๋อถ้าเรากลับมาแล้วเราไม่เจอ Bibarel หรือโปเกมอนที่เราอยากได้อะเราก็แค่ restart แล้วก็ไปไปกลับกลับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ บางทีเกมมันก็จะยกเลิก Mass Outbreak เรานะครับ แต่ว่าถ้าเรา restart เกมแล้วไปกลับไปกลับอย่างเงี้ย บางทีมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมได้นะ ผมเคยทำได้สูงสุดประมาณ 10 รอบนะฮะ ทุกคนครับ ผมหา Bibarel มาเป็นชั่วโมงแล้วนะ อันนี้เป็นรอบประมาณรอบที่ 10 แล้ว ซึ่ง เอาจริงๆ ผมพักกลางวันไปแล้วรอบนึงนะ <laughs> เพราะว่าอัดตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยไปทำงานมา แล้วก็กลับมาอัดใหม่รอบให้ทุกคนรอบเย็นนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับ เอานั่นไงครับ shiny เห็นหรือยัง มันกำลังโมโหอยู่ด้วย เวลาเราเจอ shiny นะ save ก่อน ทีนี้นะครับ ตื่นเต้นว่ะ เสียเวลาตั้งนาน ไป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 จับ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  ตัวไหนวะ shiny มองไม่เห็น ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ นี่นี่นี่ shiny shiny level 15โอ้ชิบหายโดนลุมตั้งหลายตัว เอาจัดการพวกนี้ก่อนแล้วกัน Snow จริงๆจะแอบลอบจับจากด้านหลังก็ได้นะ แต่ว่าตื่นเต้น โปเกมอนผมเลเวลเยอะไม่เป็นไรหรอก อุ้ย shiny shiny Bibarel มันไม่ค่อยหนีนะฮะ ก็สู้ไปได้เลยครับ แต่ว่าถ้ามันหนีเราก็แค่ โหลด save กลับขึ้นมาใหม่เนาะ โอเค โอเค มันสีทองทองหน่อยนะ ผมใช้ Ultra Ball แล้วกันนะฮะ มันจะได้สีคล้ายๆกับลูกบอลเรานะ เหลืองๆดำๆเนี่ย โอเค จับได้แล้วครับ Bibarel Shiny ก่อนอื่นครับ save อีกรอบครับ อย่าลืมนะครับว่าเราปิด auto save ไปแล้วนะ ก็มา save ใหม่อีกรอบ แล้วก็ ยามยาม ขอดูโปเกมอนหน่อย โอเคครับทุกคน มาอวดกันเลย สุดยอดแห่งการจับ shiny ในเกมนะฮะ6ตัวเอาไป ขอทำท่าจัด thumbnail หน่อย โอเคครับทุกคนเนี่ยแหละครับ ก็คือคู่มือการจับ shiny โปเกมอนด้วยการทำ โอ้ยมันพูดเสียงดัง โอเคครับทุกคนนี่แหละครับ ก็คือคู่มือการจับโปเกมอน shiny ด้วยสิ่งที่เรียกว่า MASS OUTBREAK นะครับ อย่าลืมนะครับ ปิด auto save วิ่งกลับเข้าเมืองบ่อยๆ และ save ต่อหน้า Professor นะครับ วิดีโอนี้ขอพูดแค่นี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ผมได้ วันนี้สวัสดีครับ เสียงดังเหลือเกิน